ไปด้านบน นี่ครับผม นี่นะครับพาเพื่อนๆนะครับผม ออกไปหน้าครับผมออกไปหน้า ไปทีไรเฮ้านะครับ ไปสูบน้ำครับผม น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับผมบัดนี้เฮาก็จะไปสูบน้ำนะครับบัดนี้ สูบน้ำใส่เขาให้เขาตรงให้เขาแก่จักหน่อยนะครับ เขาไหมครับ มีแต่ต้นงามๆครับ ระยะช่วงนี้นะครับ ถ้าพ่อน้ำนี่พ่อน้ำพ่อปุ๋ยนี่ อย่างงามเลยล่ะครับนี่ครับ บ้านเฮาอะ ปีนี้นะครับ เริ่มอุดมสมบูรณ์ครับผม พ่อน้ำพ่อปุ๋ยเขาเฮาก็งามครับ มื้อนี้อากาศของเฮานะครับอากาศก็ เริ่มสิ เย็นน้อยนึงเนาะครับ ยามมื้อเช้า อากาศก็เริ่มเย็นจักหน่อยครับ ยามมื้อเช้า เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะครับ สูบน้ำจักหน่อยครับ พ่อเขาตรงเขาแก่นะครับ นี่ครับผม เป็นทางเลี้ยวเข้าไปหน้าเฮาแล้วนะครับ ดี อย่างดีเลยครับแถวนี้ มีน้ำ มีไฟฟ้าใช้เนาะครับ เดินสายไฟเข้ามา เพราะว่าเพิ่น ขยายอาณาเขตของไฟฟ้านะครับ ออกมาอีก หนึ่งกิโลนะครับก็พอได้ มีไฟใช้นะครับ ถ้าถ้าหากผู้ใดนะครับ มีนาอยู่แถ นี่เนาะครับผมก็ สบายเลยแหละครับ มีไฟฟ้าใช้นี่ครับ นกโอ้นกหลายเลย นี่แหละครับ นี่ครับเพิ่นออกมาอยู่นาแล้วเนาะครับ มีไฟฟ้าใช้ งามเลยครับข้าวปีนี้ ครับ พอน้ำพอปุ๋ยเสร็จแล้วครับ ปีนี้เนาะครับ บางไร่นี่แห้งเนาะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับเรามีน้ำอยู่ครับ มีน้ำสูบใส่ นี่ครับน้ำอย่างหลายเลยครับน้ำ มาเต็มสางเลยครับ บรรยากาศบ้านเฮา ยามมื้อเช้าเนาะครับ สดชื่นสบายสบาย เย็นนิดๆเนาะครับ แต่ว่ายังบ่ทันถึงขั้นหนาวเนาะครับ แต่อากาศ เริ่มเย็นขึ้นมาเนาะครับผม นี่แหละครับ น้ำยังบ่ทัน หยุดไหลเลยเนาะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง เออ เกียร์หนึ่งขึ้นโน่นนะครับจั่งค่อยสิแห้ง น้ำเริ่มเต็มสระเต็มสางเนาะครับ พาเพื่อนๆมาชม ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะครับผม บรรยากาศบ้านเฮา งามอีหลีครับข้าวปีนี้ บ่ว่าของไผก็มีแต่เป็น งามๆเนาะครับ นี่ครับผม น้ำไหลเข้าสางเนาะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับ อยู่ทุ่งนาบ้านเฮาครับผม บรรยากาศดีอีหลีครับ ยามมื้อเช้า ข้าวก็งาม เบิ่งสองข้างทางรถครับ ข้าวอย่างงามเลยครับ ทางนี้มันงามคักเนาะครับ อ๋อ คือมาแต่เช้าแท้ ฮะ <laughs> ไป ครับ เริ่มสิเลี้ยวเข้านาเราแล้วครับผม นี่ครับ บรรยากาศสดชื่นน้ำก็เต็มเนาะครับผม ว่างหันนี่สูบออกไปหลายแล้วเนาะครับ น้ำเริ่มเข้ามาอย่างหลายเหมือนเดิมครับผม มีนกมีหยังบ่น้อนี่ครับ มาฮอดนาเฮาแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ สางเฮาอะน้ำหลายเหมือนเดิมครับ ทางคูขาเบาๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ <laughs> ทางคูคานะครับ ไป นี่ครับผม มาฮอดทุ่งนาบ้านเฮาแล้วครับ นี่ก็สิเป็นต้นมะกอกครับผมกับผัก <coughs> มะกลามนะครับผม นี่ครับ ดอกงิ้วก็ผ่านไปว่าหันครับ จักหน่อยก็สิมีดอกงิ้วแล้วครับมันนี่ครับผม หมากฝรั่งครับ หมากฝรั่ง ยางดกเลยครับนี่ หมากฝรั่งนะครับ มีฝรั่งด้วยครับโอ้ยอยู่หน้าเฮาก็มีฝรั่งเนาะครับผม มันคือหลายแท้ หลายคักหลายแน่เลยครับฝรั่ง นี่ครับผม นี่ครับ นี่คือฝรั่งครับ นี่ครับ อย่างหลายเลยครับคุณ มีทั้งหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เนาะครับ มาถึงทุ่งนาบ้านเฮาแล้วครับผม นี่ก็สิเป็นบ่อปลาเฮาเนาะครับ บ่อพักน้ำ เลี้ยงปลาไว้เนาะครับพอได้อยู่ได้กินครับผม นี่ ปลานิ่นปลาดุกเนาะครับ นี่ครับ ลอยมาแล้วครับเห็นคนมา พากันลอยมาเลยครับนี่ นี่ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณที่เขามารับชมขอบคุณที่เขามา ติดตามให้กำลังใจเนาะครับผม เมื่อนี้ก็วาซิมา สูบน้ำ นะครับผมนี่ครับ เมื่อนี้ก็ แค่นี้ก็นะครับผมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครับผมนี่ครับ บ่อเลี้ยงปลาเฮา ก็ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ